สวัสดีครับ นี่คือการสอนชงกาแฟโดยใช้ภาษาอังกฤษล้วนๆ ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ นี่คือคุณพี่ฮาริมจากอินเดียนะครับ มาดูกันว่าก่อนจะเกิดแก้วนี้นะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็
Clear more?
เช็คขนาดของผงบดนะครับทำเตรียมการสกัดกาแฟนะครับ ก็เราใช้กาแฟ 18 กรัมนะครับ ratio 1:2 นะครับ ใช้เวลา 23-27 วินาทีนะครับ ช่วงแรกๆนะครับคุณพี่ฮารินก็พยายามจะหา ratio นะครับ ช่วงแรกก็เกิดเหตุการณ์ว่ากาแฟมันสกัดไวเกินไปนะครับ
So we will make it a little bit more
เราก็ได้สอนวิธีการสกัดว่าจะต้อง เปลี่ยนแปลง
finer, a little bit finer,
All right,
0.1 or 2.
ผงบด กาแฟหรือเบอร์บดไปในทิศทางไหนนะครับ
let's go. Go.
ก็พี่ฮารินก็ตั้งใจ มากในการทำนะครับ
I'd better change it now. What do you think? Oh, it's too far.
ดูครับช็อตที่2นะครับ ปรับแล้ว test ต่อเลยนะครับ แล้วมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันว่าจะเป็นยังไงครับ ผลปรากฏช็อตไหลดีขึ้นนะครับ หลังจากเปลี่ยนเบอร์บดไปนะครับ 25 แล้ว คุณพี่เขาอธิบายว่าฉันเปลี่ยนเบอร์บด
It's great.
ได้ดีเลย
Like it's about 25 plus 1 or 2
Yep.
and 36 1 or 2, that is 1 to 2 we want, right?
Okay.
Yeah.
Perfect time, perfect ratio.
So it works great now. Yeah, we can set the machine.
Okay.
เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่า พี่เขาจากได้ช็อตดีๆแล้วเอามาทำเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็นี่คือการสอนชงกาแฟแบบภาษาอังกฤษ full ภาษาอังกฤษเลยสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างผมนะครับ ติดตามดูกันในตอนหน้าแล้วกันขอบคุณครับ